ข่าวเช้าอารมณ์ดีแบบนี้ต้องมีงูเพราะว่ามีคุณยายท่านหนึ่งเขาจะไปเข้าห้องน้ำค่ะ
งู
ค่ะ
กะว่าจะไปปลดทุกข์แต่ปรากฏพอเปิดประตูแอดเข้าไปอุ๊ยทุกข์หนักกว่าเดิมอีกค่ะ
อุ๊ย
อยู่แบบนี้
โอ้โห
เอ้
โอ้ย
ย
อันนี้คุณยายจะเข้าไปถ่ายหนักหรือถ่ายเบาฮะ
ถ่ายหนัก
เออ
โอ้โห
ค่ะ
รีบกลั้นมาไว้เลย
แต่แบบนี้ก็น่าจะหดเข้าไปก่อนแหละ
เออหูรูดปิดเลยอ่ะ
เพราะว่า น้องมาเฝ้าอยู่แบบนี้รวดลายชัดเจนค่ะลายกราฟิกแบบนี้งูเหลือมแน่นอนนอนขดม้วนตัวไม่ใหญ่มากแต่ว่าก็น่ากลัวอยู่นะ
แหมไข่มุกไม่น่ารีบบอกเลยอ่ะ
ค่ะ
คะ
ให้คุณผู้ชมทำข้อสอบเช้านี้หน่อย
เดี๋ยวรอดูตัวถัดไป
อ๋อโอ
เพราะว่าเรามีหลายตัวมากเลยเช้านี้นะคะ
เค
ค่ะ
แต่ว่าน้องงูเหลือมตัวนี้เนี่ยเขายังเป็นลูกงูอยู่ยังตัวไม่ใหญ่มากค่ะนอนขดอยู่บนชักโครกแบบนี้คุณยายขวัญเมืองอายุ75ปีบอกโอ๊ยกำลังจะเข้าไปปลดทุกข์เลยลูกแต่พอเปิดประตูเข้าไปไม่กล้าหย่อนเลยเพราะว่าน้องเฝ้าที่อยู่แบบนี้เป็นลูกงูเหลือมค่ะเป็นวัยประถมประมาณนั้นเลยเขาบอกว่าคาดว่างูตัวนี้น่าจะหนีน้ำท่วมมาแล้วก็เลยเลื้อยขึ้นมาอยู่บนชักโครกเพื่อขออาศัยอยู่ในบ้านก่อนค่ะแต่ว่าคุณยายเขาก็กลัวนะว่าจะเป็นภัยต่อคนในบ้านก็เลยให้พี่เจ้าหน้าที่เนี่ยมาจับน้องไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่
ครับ
20 หมู่ 4 ตำบลพระขาวอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตามความเชื่อบางคนก็บอกว่า น่าจะหนีน้ำท่วมมาจริงๆแหละแล้วก็รวมถึงเขาบอกว่าถ้างูเข้าบ้านอ่ะเอ้ยอาจจะได้โชคนะอาจจะเปลี่ยนจากทุกข์เป็นสุขก็ได้นะคะก็เอาบ้านเลขที่ลองเสี่ยงดวงกันดูนะคะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ต้องติดตามสถานการณ์น้ำกันอย่างใกล้ชิดสักนิดหนึ่งเพราะว่าเดอะแบกอย่างเขื่อน
ค่ะ
เจ้าพระยาเนี่ยได้มีการเปิดประตูระบายน้ำสูงขึ้นนิดนึงค่ะ
ค่ะ
ครับ
อยู่ที่ 2,190 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะทั้งคนทั้งงูตอนนี้ก็ต้องเฝ้าระวังกันอย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกันแล้วก็ระวังสัตว์เลื้อยคลานเข้าบ้านด้วยค่ะคุณผู้ชมขยับมาสุรินทร์สักนิดหนึ่งอะมาช่วยไข่มุกดูสักนิดหนึ่งค่ะคุณผู้ชมว่างูตัวนี้เป็นงูอะไรค่ะ ที่เจ้าหน้าที่เอาตะขอเขี่ยๆแบบนี้แหวกดูอยากจะดูในตะข่ายที่เขามาวางไว้ดักปลาไม่เจอปลาเจองูอะพี่บอลพอจะดูออกไหมคะว่าเป็นงูอะไร
ไหนขอดูลายชัดๆสิเอาคุณผู้ชมช่วยพี่บอลดูหน่อยเร็ว
อ๋อ
เอาจริงๆป้าพี่บอลดูออกแล้ว
รู้แล้ว
ทำข้อสอบเช้านี้คุณผู้ชมติดอยู่ในสวิงแบบนี้
อ่ะ กี่คะแนน
15 คะแนน
โอ้โห
15 คะแนนเท่ากับว่าเช้านี้คุณผู้ชมจะได้สะสมความสุขเพิ่มขึ้น
ใช่สะสมแต้มกันนิดหนึ่งที่เห็นอยู่ในสวิงแบบนี้คุณผู้ชมคิดว่าน้องเป็นงูเหลือมหรืองูหลาม
มา
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก
มองทะลุตะข่ายเลยนะ
ติ๊กตอกติ๊กตอกกริ๊ง
ตอก คำตอบคือ
หมดเวลา เอาสิ
งูเหลือมค่ะ
เอาใหม่พี่ไข่มุก
งูเหลือม
เหลือมเหรอ
ใช่
<laughs> ดูก่อนอันไหนลองจับออกมาสิ
เดี๋ยวขอดูในตะข่ายสิ
ต้องเอาน้องออกมาจากสวิงก่อน
คุณผู้ชมขอตัวช่วยเพิ่มบอกว่าพี่บอลอยู่ในถุงมันดูไม่ชัดเลยพี่ก๊อฟมีภาพตอนที่เอาออกมาชัดๆไหม
ค่ะ
เอาไม่มีเหรอลากไปเลยเหรอ
เพราะว่าเขาดุไงเขาชูคอจะงับพี่เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องลากไปทั้งตะข่ายแบบนี้
อ๋อ เอ๊แต่ลายเมื่อกี้พี่บอลพี่กิ้งว่า
มันมีแอบหลามหรือเปล่าหรือยังไง
พี่กิ้งเห็นตรงกับพี่บอล
จริงเหรอ
พี่กิ้งว่าพี่กิ้งเห็นตรงกับพี่บอลนะ
ใช่ น้องเป็น
ค่ะ
อ่ะไข่มุกตอบว่า
ต่อไปแล้ว
ตอบไปแล้วไง
มั่นใจยืนยันนะ
ขอเปลี่ยนคำตอบด้วย
ไอ้เดี๋ยวดูใกล้ๆสิเอาฟุตแรกใหม่พี่ก๊อฟ
เริ่มไม่มั่นใจแล้ว
ภาพแรกชัดกว่าพี่ก๊อฟ
โปรดิวเซอร์เรา
แต่ว่างู
พี่ก๊อฟบาลงให้น้องหน่อย
เอาตอนที่ซูมเข้าไป
อุ้ยตายแล้วดูข่าวเช้าได้อะไรมากกว่าที่คิดนะ
ไม่ใช่ตอนนี้สิเอาตอนที่อยู่ตรงทุ่งนาน่ะ
แต่ว่าลายมันไม่เหมือนตัวแรกหรือเปล่า
ไม่เหมือนไงเนี่
นี่ไง
ใช่ไหม
ย
นี่ไง
อ๋อหลามแล้วหลามแล้วเปลี่ยนแล้ว
น้องเป็นงูหลามเหลือมอะไรเรา
อ่ะ ไข่มุกโดนหักคะแนนแล้วนะ
โดนหักคะแนน
แล้วก็ตอบด้วยความมั่นอกมั่นใจ
ใช่โอ้ตายแล้วสงสัยต้องไปตัดแว่นใหม่แล้วไข่มุกเป็นงูหลามนะคะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยเขาพยายามจะช่วยหนุ่มดักปลาคนนี้คือหนุ่มเนี่ยเขาเอาตะข่ายไปวางดักปลาแต่ปรากฏว่าสิ่งที่ได้มาเป็นงูหลามไม่ได้ปลาค่ะคุณผู้ชมแล้ว
ค่ะ
ครับ
พอให้พี่เจ้าหน้าที่มาช่วยจับปรากฏว่าน้องงูหลามตัวนี้เขาค่อนข้างจะดุเห็นไหมดุกดิกดุกดิกชูหัวจะคอยกัดมือพี่เจ้าหน้าที่ตลอดเลยเขาก็เลยต้องตัดสินใจ ทิ้งตะข่ายค่ะเพราะว่าหิ้วน้องไปพร้อมกับตะข่ายแบบนั้นเลยนะคะ
ครับ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่บริเวณทุ่งนาบ้านโนนงิ้วหมู่ 4 ตำบลหนองสนิมจังหวัดสุรินทร์ค่ะแล้วไม่ใช่แค่ตัวเดียวเห็นเขามุดมุดอยู่แบบนั้น2ตัว
ฮะ
มี2ตัวอยู่ในตะข่ายค่ะ
อ๋อเหรอ2ตัวเหรอ
2ตัวค่ะพี่บอล
เป็นอะไรกัน
ไม่รู้สิอยากจะถามอยู่แต่ถ้าน้องเขาคงไม่ตอบนะ
เพื่อนสนิท
<laughs> แหมมาแอบแซบกันริมทุ่งนา
รูมเมท
ประมาณนั้นเลยก็เลยมาติดอยู่ในตะข่ายด้วยกันแบบนี้นะคะพี่เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องเอาไปทั้งตะข่ายไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแต่จังหวะที่ปล่อยออกไปเนี่ยสังเกตจากความยาวน้องน่าจะประมาณ2เมตรได้ค่ะบางคนก็บอกว่าแล้วไหนล่ะมีให้ส่องไหมตัวเลขมีเหมือนกันนะคะรถที่พางูไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเป็นรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
<laughs> โอ้โห
ซูมเข้าไปนี่
อะไรอะ
201
รอจุฬาพอพานรอจุฬาเหรอเฮ้ยไม่เคยเห็นทะเบียนแบบนี้เลย
ใช่ มี3ตัวอยู่ค่ะบางคัน
ค่ะ
201นะครับคุณผู้ชม
201แล้วที่บังเอิญคือเอ้าซ้ำกับบ้านเลขที่ข่าวแรกเมื่อกี้เลย
อ้าวเห
โอ้
ใช
รอ
่
ตรงกันเลย
ค่ะก็เผื่อเอาไปเสี่ยงโชคกันดูสำหรับงวดนี้นะคะ
สะสมเป็นแนวทางคุณผู้ชมเอาไว้แต่เนิ่นๆแบบนี้
ค่ะ
นะเวลาถึงใกล้ๆวันออกเนี่ยเราจะได้แบบมีตัวเลือกเยอะๆนะครับ
นะ
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะคะ